สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับในช่วง How to Tape นะครับกับช่างมิกอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับเรียกง่ายว่าเป็นปัญหาที่เรานะครับชาวอนาล็อกทุกท่านนะครับ ก็เรียกง่ายว่าเจอกันอยู่แล้วนะครับ ปัญหานี้เราชาวอนาล็อกเล่นเทปคาสเซ็ตเราก็ต้องเจอปัญหานี้แน่นอนนะครับ นั่นคือปัญหาเรื่อง เส้นเทปขาดหรือหลุดนะครับ ขาดหรือหลุดในที่นี้เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเกิดขึ้นจากการเล่นหรือการกอของเรานะครับ อันนี้คือสภาพของเทปที่หลุดนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นเทปสีดำเนี่ย มันหลุดนะครับ เมื่อพอเวลาเล่นนะครับ มันก็จะไม่สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าเนื้อม้วนเนี่ยมันหลุดอยู่ข้างใน นะครับ จะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งมันไม่หมุนไปนะครับ อันนี้คือเรียกง่ายว่าเป็นปัญหา เรียกง่ายว่าเป็นปัญหาที่เราต้องเจอกันทุกท่านเลยนะครับ อย่างเคสที่ผมยกมาสาธิตในวันนี้ก็จะเป็นของเรื่องนะครับ เส้นเทปหลุดออกจากกันนะครับ เส้นเทปที่เป็นสีดำนะครับ กับเส้นเทปที่เวลาเมื่อจบม้วนหรือจบฟีดนะครับ มันจะหลุดออกจากกันนะครับ ซึ่งปัญหาเนี้ย นะครับ เราจะพบกันได้ ในเครื่องในพวกเทปเก่าๆนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่เรากรอนะครับ บางเครื่องเนี่ย speed การกรอค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วพอเวลาเมื่อหยุดเมื่อเนื้อเทปตึงนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการหลุดออกจากกาวในส่วนที่แปะของตรงนี้นะครับ ซึ่งถือว่าไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรนะครับ ปัญหานี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับสำหรับม้วนที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างวันนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าหลุดแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันในคลิปนี้นะครับ ว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ในการที่จะซ่อมแซมเจ้าเทปม้วนนี้ให้กลับมาฟังได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการซ่อมแซมม้วนเทปสุดที่รักของเรานี่นะครับ ก็มีด้วยกันสามอย่างเพียงแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็คือหนึ่ง นะครับไขควงนะครับ จากร้าน ยี่สิบ บาทก็ได้นะครับจำนวนหนึ่งตัวนะครับผม อ่าไขควงหนึ่งตัวนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือกรรไกร ครับสำหรับ ที่เราจะต้องใช้ในการตัดแต่งเทปกาวใสนะครับ ที่เราจะต้องทำการติดเข้าไปนะครับ อย่างที่สามนะครับก็จะเป็นส่วนของ ม้วนเทปกาวนะครับ เทปใสนะครับ แต่เทปใสเนี่ยผมแนะนำว่าพยายามเลือกที่หน้าความกว้างเนี่ยนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใหญ่มากจนเกินไป หรือว่าจะเอาโดยประมาณนะครับหนึ่งนิ้วชี้นะครับผม ซึ่งก็จะทำให้เราตกแต่งง่ายนะครับ เมื่อเราซ่อมแซมเนื้อเทปนะครับ เพราะว่าเราต้องตัดแต่งให้เนื้อพอดีนะครับ เดี๋ยวส่วนขั้นตอนวิธีการทำเดี๋ยวจะมาดูกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะทำกันยังไงนะครับ อุปกรณ์เพียงสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ไขควงสี่แฉกนะครับไขควงสี่แฉกหนึ่งตัวนะครับ กรรไกรแล้วก็ม้วนเทปใสหนึ่งม้วนนะครับผมเท่านี้เองเราก็สามารถซ่อมเทปสุดที่รักของเราได้แล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ามันทำอย่างไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะมุมแกะน็อตนะครับ ตามมุมต่างๆนะครับ ตามมุมต่างๆของม้วนเทปนะครับ ถ้าบางตัว ไม่มีน็อตนะครับ ก็อาจจะต้องใช้วิธีการค่อยๆแกะนะครับ ม้วนบางม้วนนะครับ มันจะไม่มีน็อตอยู่ตามมุม นะครับ นี้นะครับ แล้วก็แกะน็อตออกนะครับ นะครับผม นะครับ ในขณะที่แกะน็อตออกอะครับ ผมแนะนำนะครับ หาภาชนะนะครับ ใส่น็อตไว้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ภาชนะสักหนึ่งใบนะครับ ใส่น็อตเพื่อจะทำการถอดม้วนเทปนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เราก็ได้ทำการแกะน็อตออกนะครับ ทั้งห้าตัวนะครับ ตอนกลับก็อย่าลืมนะครับ น็อตอย่าให้เหลือนะครับ <laughs> อ่า นี่นะครับ เราได้ทำการแกะน็อตออกแล้วทั้งห้าตัวนะครับ ทีนี้เรามาเปิดม้วนออกนะครับ ในขณะที่เปิดม้วนนะครับ ระวังด้านที่มีเนื้อเทปอยู่แล้วนะครับ มันจะหลุดออกมาด้วยนะครับ ระวังมันจะไหลนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องลอกนะครับ นี้ม้วนที่แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีแผ่นรองอยู่นะครับ พยายามจำนะครับ ด้านที่ใสๆนะครับ ควรที่จะเห็นหันหน้าออกเข้าหาเรานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นด้านขุ่นๆนะครับ เอาด้านใสหันเข้าตัวเรานะครับ เวลาประกอบนะครับ ระวังปลิวหายกันนะครับ อ่า ครับผม อย่างในม้วนนี้นะครับ เราก็เห็นอย่างได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าม้วนมันหลุดออกมานะครับ จากตัวทางฟีดอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ อ่า นี้เดี๋ยวเราจะมาทำการซ่อมแซมกันนะครับ เราจะมาทำการซ่อมแซมเจ้าตัวม้วนที่หลุดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการนะครับ เอาม้วนเนื้อเทปนะครับ ออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับ ผมแนะนำว่าควรปิดพัดลมนะครับ ควรปิดพัดลม ทำไมถึงต้องปิดพัดลมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดเนี่ย ลมมันจะพัดทำให้เส้นเนื้อเทปนี่นะครับ หลุดออกมาจากม้วนนะครับ ทีเนี้ยเรื่องใหญ่ที่จะตามมาคือการม้วนกลับเข้าไป ซึ่งค่อนข้างจะมีความยาวเยอะพอสมควร ดังนั้นจะม้วนยากนิดนึงนะครับ ให้เราดูนะครับ เอาเส้นเทปฝั่งที่ขาดออกมานะครับ หนึ่งข้างนะครับ อย่างละหนึ่ง ข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับผม นี่ให้เราออกมาก่อน นะครับ ทีนี้ให้เราทำการนะครับ เตรียมเทปใส นะครับ เตรียมเทปใสที่เราเตรียมมานะครับ เทปใสนะครับ อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือควรจะเป็นเทปหน้าเล็กนะครับ ทำไมถึงต้องเป็นเทปหน้าเล็กครับ เพราะว่ามันจะได้สะดวกในการที่เราจะตกแต่งและตัดต่อนะครับ ออกมาความยาวสักระดับหนึ่งนะครับผม ออกมาสักความยาวระดับหนึ่ง นะครับ แล้วแปะกับมุมโต๊ะก็ได้ครับ หรือแปะกับขอบโต๊ะก็ได้ครับ แปะไว้สักนิดนึงนะครับผม จากนั้นนะครับให้เอาเทปนะครับ เนื้อเทปนะครับ เนื้อเส้นเทปข้างที่ขาดนะครับ มาทำการติดกับเทปใสนะครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการเอาเนื้อเทปนะครับ มาติดนะครับ นะครับ พยายามเล็งให้อยู่กึ่งกลางนะครับ พยายามให้เนื้อ พยายามให้เนื้อเทปนะครับ ลงมาอยู่กึ่งกลางของตัวเทปใสนะครับ นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งข้างนะครับ อ่านี่นะครับจะเห็นนะครับว่าเจ้าตัว เนื้อเทปนะครับมันจะมาติดอยู่กับที่เทปใสแล้วข้างหนึ่งนะครับทีนี้ให้เรานำอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้เรานำอีกข้างหนึ่งนะครับมาแปะนะครับพยายามเล็งนะครับถึงขั้นตอนนี้แหละ จะต้องเล็งแล้วนะครับเราต้องเล็งให้ เนื้อส่วนที่ขาดอีกด้านหนึ่งนะครับ มาตรงกันกับเนื้อส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ เราต้องให้ตรงกันนะครับให้อยู่ตรงกลางนะครับอย่าให้เอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับ นี่ครับอันนี้มันเอียงนะครับแล้วก็ทำการเล็งใหม่ ทำการเล็งใหม่นะครับพยายามอย่าให้เอียงนะครับพยายามเล็งอันนี้ขั้นตอนนี้จะต้องใช้เวลานิดนึงใช้ความใจเย็นหน่อยนี่ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับ ทั้งสองก็จะติดอยู่ด้วยกันแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เราทำการตัดเทปใสออกส่วนที่เราไม่ใช้ออกนะครับ มันเก็บไว้นะครับ อ่านี่นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเจ้าตัวเส้นเทปนะครับมันก็จะติดอยู่กับเทปใสแล้วนะครับอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยจากนั้นนะครับผมแนะนำว่าให้อันนี้จะแล้วแต่วิธีใครก็ได้นะครับพับนะครับพับเจ้าตัวเทปใส นะครับอย่าให้มันอย่าให้เนื้อยับนะครับพับลงไปให้พอดี นะครับ อ่าเห็นไหมครับ พับลงไปให้พอดีเพื่อให้ติดทั้งสองด้านนะครับ อ่าจากนั้นเราก็ทำการตัดด้วยกรรไกรนะครับในระหว่างที่การตัดนี่นะครับผมแนะนำนะครับระวังโดนเนื้อเทปนะครับระวังโดนเส้นเทป นะครับอันนี้เราก็ทำการตัดนะครับ เราก็จะทำการตัดนะครับในส่วนที่เราติดเมื่อเราพับไปแล้วนะครับ นะครับพับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ทำการตัดด้วยกรรไกรนะครับ นี่นะครับ อันนี้บางทีเราอาจจะแต่งไปแล้วมันไม่สวยหรืออะไรเราพยายามให้มันพอดี นะครับพยายามให้พอดีกับเส้นเทปเพราะว่าเนื่องจากว่าช่องว่างระหว่างเมื่อเราปิดฝาเนี่ยมันค่อนข้างจะแคบนะครับดังนั้นเราก็ควรที่จะพยายามที่จะตัด ตัดนะครับให้พอดีเลย นะครับอันนี้อ่านี่นะครับ นี่นะครับผมได้ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะพอดีเลยนะครับเห็นไหมครับเอามือดึงเบาๆครับไม่ต้องดึงแรงครับดึงเบาๆเพื่อทดสอบว่าความตึง ที่เราติดไปนั้นอยู่ได้นะครับไม่หลุดออกจากกันแล้วทีนี้นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเราติดเสร็จแล้วเราก็จะต้องทำการม้วนเจ้าตัวม้วนเทปเนี่ยเข้าไปสู่ในม้วนทั้งสองด้านนะครับ อ่า ทีนี้นะครับที่เราเห็นออกมานี่กระจัดกระจายนะครับถ้าเปิดพัดลมจะยิ่งกระจายกว่านี้เลยผมกล้าพูดได้เลยนะครับจากประสบการณ์ที่ทำมาหลายม้วนแล้ว นะครับอันนี้นะครับก็เราก็เรียงเนื้อเทปนะครับค่อยๆหมุนช้าๆครับ ค่อยๆหมุนช้าๆนะครับ อันนี้ม้วนนี้มันจะค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะสอนการทำความสะอาดให้ นะครับวันนี้เราเอาเรื่องของการ ใส่เจ้าตัว A การแก้ไขม้วนเทปเข้าไปก่อนนะครับม้วนที่ขาด นี้นะครับขั้นตอนการใส่นะครับเราก็ต้องมองให้ดีนะครับเทปนะครับมันจะมีสองด้านมีด้าน A และด้าน B นะครับ อันนี้ผมลืมพูดไปนิดนึงนะครับขั้นตอนในการแกะเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าให้แกะ ให้เอาด้าน A นะครับเปิดขึ้นนะครับฝั่งด้าน A เปิดขึ้นเพราะว่า เจ้าตัวโลเนี่ย เจ้าตัวโลเนี่ยครับมันจะอยู่ฝั่งทางด้าน B นะครับแกนมันอยู่ฝั่งทางด้าน B เพราะนั้นถ้าเราเปิดทางด้านเอาทางด้าน B เปิดเนี่ยม้วนก็จะหล่นลงมานะครับตอนประกอบก็จะยากนะครับอันนี้เป็นทริคแนะนำไว้ให้นะครับ อันนี้นะครับส่วนขั้นตอนในการประกอบนะครับเราจะเห็นเส้นเทปนะครับเส้นเทปนะครับผ่านให้ผ่านให้อยู่นะครับในแกนนะครับไม่ใช่นอกแกนนะครับให้อยู่ในแกน ให้อยู่ในแกนอย่างนี้นะครับจะมีตัวพลาสติกเป็นแง่งขึ้นมาสำหรับประคองเนื้อเทปนะครับก็จะให้อยู่ในแกนตัวนี้นะครับผ่านลอกที่หนึ่ง นะครับจากนั้นเราก็ค่อยๆเรียงครับ ค่อยๆเรียงเลยนะครับเรียงให้ให้ผ่าน มันจะมีช่องว่างเล็กน้อยนะครับเป็นพลาสติกที่ประคองเนื้อเทปอยู่นะครับให้ผ่านหมอนรองเทปนะครับหมอนรองเส้นเทปนะครับผม ค่อยๆขยับไปช้าๆครับค่อยๆม้วนเข้าไปช้าๆเลยครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนครับใช้ความใจเย็นเข้าไว้ครับไม่งั้นเสียเทปแน่นอนนะครับ นี่นะครับก็เราก็จะเห็นนะครับขั้นตอน นะครับเราก็ค่อยๆเรียงไปนะครับ ให้มันสั้นเท่าที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพื่อเราจะค่อยๆเรียง ให้กลับมาเข้ามาอยู่ในม้วนดังเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ทุกอย่างจะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ครับมาเราค่อยๆจัดจัด เรียงนะครับแล้วก็นี้ก็เราก็เอาลอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาใส่ไว้นะครับลอกอีกฝั่งหนึ่งก็ใส่ ก็เหมือนที่ผมบอกครับอย่าให้เส้นเทปอยู่แบบนี้นะครับ ให้อยู่ด้านในนะครับ ให้อยู่ด้านในของก้านพลาสติก นะครับและอยู่ในลอกนะครับผม นี่นะครับ พยายามเรียงค่อยๆหมุนช้าๆนะครับเนี่ยครับถ้ามันหมุนเร็วมันก็จะหลุดอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้ใช้ความใจเย็นนะครับค่อยๆช้าๆไปเรื่อยๆครับแต่พอที่ผมบอกอ่ะเนี่ยขนาดผมไม่เปิดพัดลมนะ บางม้วนเขาจะมีความแบบใส่ยากนิดนึง นะครับ อย่างม้วนนี้นะครับค่อนข้างจะใส่ยากเพราะว่าจะอยู่ในส่วนที่แข็งหน่อย นะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของม้วนที่เราใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าพลาสติกนะครับ มันจะเนื้อเทปนะครับ มันจะอยู่ในพลาสติก ส่วนที่เป็นตรงกลางเป็นแง่งตรงนี้นะครับ จะต้องมีเนื้อเทปเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ ก็จะลอกนะครับ จะต้องผ่านทิศทางเป็นแบบนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ จะไม่ใช่ว่าเนื้ออยู่ข้างนอกนะครับ เนื้อต้องอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ อันนี้จะถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการประกอบม้วนเทปกัน นะครับ ซึ่งในขั้นตอนการประกอบเนี่ย มันจะเมื่อเราดูตอนที่เราถอดไปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีเจ้าตัวแผ่นนี้อยู่นะครับ แผ่นนี้นะครับ วิธีการใส่ให้เราสังเกตง่ายๆครับ ด้านที่ใส เป็นเงาๆแบบนี้นะครับ จะอยู่เข้าหาตัวเรานะครับ ส่วนด้านนี้จะอยู่ด้านในนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะเอาด้านใสนะครับ เข้าตัวเรานะครับสำหรับบางม้วนนะครับ มันจะมีบากอยู่ตรงนี้ มีบากอยู่ตรงกลางหรือด้านบนหรือด้านข้างนะครับ อันนี้ก็ขอแนะนำว่าให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อจะไม่ให้เกิดการฝืดของม้วนนะครับ อันนี้เมื่อพอเราวางไปแล้วเราก็เล็งให้ตรงครับ เล็งให้ตรงทั้งสองข้างนะครับ อ่าครับผม จากนั้นนะครับ เราก็เอาฝาปิดเทปนะครับ ครอบลงไปเลย นะครับ อ่า เมื่อครอบ ถ้าครอบ ถ้าเราประกอบถูกต้องนะครับ เมื่อเวลาเราครอบไปแล้วเนี่ย ทุกด้านนะครับ จะเรียบสนิทเท่ากันหมดนะครับ แล้วอันนี้เราก็ทดสอบเอามือหมุนดูว่าเจ้าตัวม้วนที่เราประกอบไปเนี่ย มันติดไหมนะครับ ถ้าติดเราก็เลื้อออกมาทำการปรับแต่งในส่วนที่เราแปะเทปกาวไป นะครับ หรือก็ต้องดูว่าเราประกอบเอ๊ะตรงไหนผิดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เราก็ลองหมุนด้วยมือเปล่านะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามันหมุนได้คล่องตัว นะครับ ไม่มีอะไรติดขัดนะครับ ก็จะม้วนเข้าไป ได้หมุนไปหมุนกลับลองดูนะครับ สักรอบสองรอบนะครับ ถ้าอยู่อย่างนี้ได้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งาน นะครับ อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ม้วนมาฟังนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ประกอบน็อตนะครับ ก็ประกอบกลับให้ครบนะครับ ทั้งห้าตัว นี่นะครับ ผมจะประกอบกลับไป นี่นะครับ ต้องดูนะครับ บางบางม้วนเนี่ยนะครับ จะมีน็อตพิเศษมาตัวหนึ่ง ซึ่งอาจจะยาวหรืออาจจะเป็นไซส์พิเศษนะครับ อยู่คนละส่วน เพราะนั้นก็การประกอบนะครับ เราก็ไม่ต้อง เราก็ไม่ต้องหมุนแน่นนะครับ ในส่วนของการประกอบม้วนกลับเข้าไปนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องหมุน แน่นจนเกินไปนะครับ เรียกว่าเอาพอตึงๆมือพอนะครับ ถ้าแน่นเกินม้วนก็อาจจะฝืดได้นะครับ พลาสติกก็อาจจะแตกนะครับ อันนี้นะครับนี่ครับ เราก็ประกอบน็อตแต่ละตำแหน่งกลับเข้าไป นะครับ ถ้าจะให้ง่ายนะครับ ก็ผมแนะนำเลยว่า ลองหาไขควงนะครับ ที่เป็นลักษณะเป็นหัวแม่เหล็กนะครับ ก็จะเป็นสีดำๆแบบที่ผมใช้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะสามารถดูดน็อตขึ้นมาได้เลยนะครับทำให้เราประกอบง่าย นะครับ หรือถ้าไม่มีก็ไขควงทั่วไปอะไรก็ได้ครับ อันนี้ผมแนะนำไว้เป็นทริคนิดนึงนะครับ เนี่ยครับน็อตมันจะไม่ร่วงนะครับ แล้วเวลาเราประกอบมันก็จะประกอบง่ายนะครับ นะครับ นี่เราก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ทดสอบหมุนกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราประกอบไปแล้วมันฝืดไหมนะครับนี่นะครับ ใช้มือหมุนก็ได้ครับ ถ้ามันฝืด นะครับ ก็ให้ทำการแก้ไขใหม่นะครับ นี่นะครับ ไม่ฝืดนะครับ หมุนไปหมุนกลับ ได้นะครับโอเคครับ นี่ก็เป็นการจบขั้นตอนเรียบร้อยนะครับ เรียกง่ายว่าพร้อมใช้งานใช้ฟังกันได้แล้วนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมแซมม้วนเทปนะครับ ในส่วนที่เรียกว่าม้วนขาดนะครับ หรือว่าเนื้อขาดที่เราเรียกกันนะครับ อันนี้นะครับก็เรียกว่าจบแล้วพร้อมใช้งานพร้อมฟังได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาถอนสอนเรื่องนะครับ ในส่วนของการ ทำความสะอาดนะครับ ในม้วนเทปที่มันเป็นคราบราอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตนะครับ ก็กดติดตามช่องเราได้เลยนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ ตอนนี้อยากได้ยอด Subscribe มากเลยนะครับ ขอรบกวนนะครับ ผู้ที่เข้ามาชมนะครับ กด ตัวยอด Subscriber ให้ผมนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตต่อไปนะครับ หรือว่า มีเพื่อนๆนะครับ อยากจะให้ผมทำคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับเทปคาสเซ็ตหรือว่าเกี่ยวกับเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตด้านไหนนะครับ ก็ลอง แนะนำมานะครับในคอมเมนต์นะครับเผื่อผมจะมีเวลานะครับ ก็จะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่รับชมวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ